มีแต่คนขอเสื้อกันเต็มไปหมด ผมหาลูกผมเพื่อน กัน
ด้วย
ได้เสียแล้ว
น้องใส่อะไรวะสาม เอ็กซ์ แอล
ตรงเนี้ยซุ่มบ่ได้เฮ้ยหลายคนอยู่ดอกบ่ได้ ผมอยู่กับตะวันฉายตั้งแต่ตะวันฉายเด็กตอนตะวันฉายร้องไห้น่ะขึ้นไปหาผมจะกลับบ้านใช่ไหมบอกเขาหน่อย
หนึ่ง
นี่
สอง เอ็กซ์ แอล แกะดูใส่ได้ไหมสอง
ไซส์ไซส์อะไรนะครับ
เอ็กซ์ แอล เอ๊ะไม่มันเป็นเอ็กซ์
ตัวน่าจะได้พอดี
แอล ที่ใส่ได้เพราะว่า
ละนะพี่เป้
เดี๋ยวติดพุง
เออ
เดี๋ยวติดพุง
นี่คืออันตัวใหม่เลยใช่ไหมกัน
ตัวใหม่ตัวใหม่ครับ
เอาที่กันไลฟ์ TikTok ขายนี่ตัวอะไรสามพันไหม
ไม่ถึงพันกว่าบาท
พันกว่าบาทหมดยังเนี่ย
ยัง
ยังมีใช่ไหม
เหลือเหลืออีกหน่อยหนึ่ง
ไม่เบอร์ S มีไหมเพื่อนพี่จะสั่ง
หมด
หมดแล้ว
ไม่มี S M หมด L ก็จะหมดแล้ว
M L หมด L
ลองใส่ดูก่อนนี่ใส่ได้ปะไม่รู้ว่าใส่ใน เอ็กซ์ แอล
โอ้เฮ็ดดีเนาะเป็นลายเซ็นตะวันฉายเลยนะครับปวนเบิ้งเสียเบิ้งอาณาจักรของตะวันฉาย
หมดขายไปเยอะขายไปหน่อย้
โอ ขายหมดแล้วอันไหนที่ว่าสี่แสนกัน
สองแสนกว่าสามแสน
อยู่ไหนหมดไปยัง
เอ่อไปแล้ว
โอ้โห เสียตัวละสามแสนเนาะพี่น้องแพงสูงสุดเท่าไหร่กันสี่แสนไหมที่ว่ากันซื้อมา
สองแสนห้า
สองแสนห้าโอ้ย ป๊าด
อันนี้ก็จะเป็น ข้างหลังเป็น
ลายเซ็นบ่
Dream ลายมันเป็นลายสักผมเป็นความหมายของ Dream Chaser เป็นเกี่ยวกับนักล่าฝัน
อืมลี
นี้ผมชอบมันเขียน
ลี อ๋อ
อันนี้เหมือนตัวทีอ่ะผมก็ชอบมันให้นี่เป็นปาก
อืม
เหมือนตัวทีผมเลยชอบมัน
ลีลีซิเซนอะไรนะ
อืมใส่ได้เด้อ
Dream Chaser
ลีนซาส้ม
นี่
ลินซาเซน
ลองใส่ดูใส่ได้ไหม
ครับเอาลองใส่ก็ได้พี่น้อง
ใส่ไปทำค่าแล้วคนหนึ่งก็อิจฉาคนนี้ไม่มีใครได้เลย
เออกับพี่น้อยอยู่ด้วยกันมา โอ้โห
อันนี้อันนี้
โอ้หล่อใช่ปะ
อันนี้เก็บ
นี่ไอ้ปันผมมันได้แบบนี้ก็ได้
เออ
เอ็กเอลอืม
เอาเรื่องว่ะ เนี่ยดีนะเอาสอง เอ็กซ์ แอล มาเพราะว่าเดี๋ยวติดพุง
อืม น้องผมยันติดพุ่งอีก ขอบคุณน้องรักตะวันฉายครับผมโอ้ยบึกละบึกละได้เสียงผมกลับมาตัวเสียงคิกบ็อกซิ่ง
ครับ
งามบ่พี่น้องใครสนใจไซส์ใหญ่นะครับทักไปเฟซตะวันฉายเลยเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้
ครับตะวันฉาย Official ครับ
ส่วนมากตะวันฉายก็ไม่ได้ค่อยได้ตอบ
ไม่ตอบไม่ตอบเลยไม่เล่นแล้ว
ไม่ตอบใครทักหาบางทีทักหาตีหนึ่งก็ไม่ตอบ
ตีหนึ่งไม่ตอบ
ตีหนึ่งตีสองก็ไม่ตอบ บอลตีห้าก็ไม่ตอบ
เออ
สรุปว่าจะขอยืมตังค์น้อง
ออกตัว
มันไม่ตอบเลยจะออกตัวแล้วไม่ตอบสรุปใต้ตัวเดียวว่ากันเลยก็มีหลายกัน ไม่ครับกระทักหยอกนอกไงล่ะโอ้ขอบคุณมากครับเสื้อสวยมากเลย
ครับ ครับพี่ครับ
เนาะ